บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่าหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนทุกระดับอย่างมากมาย เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศ สาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย สามปีซ้อน ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้ความไว้วางใจในธุรกิจขายตรงของคนไทยได้มุ่งสู่ความสำเร็จเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย นีโอไลฟ์ ไปสู่อาเซียน ด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ สิบสอง ปี นีโอไลฟ์ ก้าวไกลสู่สากล